ละครซิมเรื่องร้านอาหารสื่อรักตอนที่ 6 MJ กำลังวิ่งไปทางร้านอาหารสื่อรัก แต่เขากลับพบว่าตอนนี้บริเวณหน้าร้านเต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีรถดับเพลิงวิ่งเข้ามา ก่อนที่เขาจะสังเกตเห็นเพลิงกำลังลุกไหม้ร้านอาหารสื่อรักอยู่ เกิดอะไรขึ้น MJ รีบวิ่งเข้าไปก็ถูกเจ้าหน้าที่ห้ามไว้ ตอนนี้เพลิงกำลังลุกไหม้อยู่ ถอยออกไปก่อนเถอะครับ มันอันตรายมาก มันเกิดอะไรขึ้นครับ คงต้องรอให้เพลิงสงบก่อนครับ พี่มีคนเห็นผู้ชายคนหนึ่งวิ่งเข้าไปในร้านตอนไฟไหม้ อะไรนะ นาคิน MJ ได้ยินแบบนั้นก็มั่นใจว่าต้องเป็นนาคินแน่ๆ คุณเข้าไปไม่ได้นะครับ ปล่อยผม MJ สะบัดมือหลุดจากเจ้าหน้าที่ก็วิ่งฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปทันที ปอลอก่อนเข้าเนื้อหาพี่มอนขอขั้นสาระหน่อยว่า นี่เป็นเพียงละครนะทุกคน หากเกิดเหตุการณ์จริงอย่าอุตริวิ่งเข้าไปเด็ดขาด นอกจากอาจจะเสียชีวิตแล้ว ยังลำบากเจ้าหน้าที่ทำให้เขาทำงานยากอีก ถึงจะเป็นคนรักเราอยู่ในนั้น แต่ก็รอให้เจ้าหน้าที่ที่มีชุดและอุปกรณ์พร้อมดีกว่า แต่นี่เป็นละครก็ทำได้นะ มันเป็นละคร นาคิน MJ วิ่งฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปในร้าน ตอนนี้ไฟกำลังไหม้หนักมาก แต่สายตาเขาก็ทันเห็นร่างร่างหนึ่งกำลังนอนเหมือนคนหมดสติอยู่ที่พื้น คิน MJ รีบเข้าไปหาร่างของนาคินที่กำลังสำลักควัน แต่ยังพอมีสติลางเลือน เขากำลังถือของบางอย่างอยู่ในมือ MJ เองก็เริ่มสำลักควัน เพราะเวลาไฟไหม้ส่วนใหญ่เราจะตายเพราะขาดออกซิเจนกันก่อนถูกเผาซะอีก จึงต้องควรก้มต่ำไว้เพราะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลอยอยู่สูง ส่วนออกซิเจนที่พอหายใจได้มันจะอยู่ข้างล่าง MJ รีบพาร่างของนาคินออกมาจากร้าน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือ คิน แกทำอะไรลงไป ไม่กลัวตายหรือไง MJ กอดร่างของนาคินที่ตอนนี้เริ่มพอจะได้สติแล้ว ปล่อยฉัน นาคินผลัก MJ ออกไปจากตัว ก่อนจะเหม่อมองร้านสื่อรัก ค่อยๆถูกเพลิงไหม้เผาไป ในมือของเขากำมีดเชฟเล่มหนึ่ง เป็นมีดของคุณตาที่ใช้สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ ก่อนจะส่งมอบมันมาให้เขา เหมือนกับที่ส่งมอบร้านอาหารสื่อรักนี้ให้ แต่ในตอนนี้เขากลับไม่สามารถรักษามันเอาไว้ได้ นาคินยืนน้ำตาไหลอย่างไม่อาย ก่อนจะทรุดลงร่ำไห้แทบขาดใจ เอ็มเจก้มลงไปหมายจะกอดปลอบ แต่ก็ต้องชะงักมือ เขารู้สึกละอายใจที่ทำให้นาคินต้องเจ็บปวดขนาดนี้ ก่อนที่เอ็มเจจะกำหมัดแน่น รีบเลี่ยงออกไปก่อนจะโทรหาใครอีกคน ทำแบบนี้ทำไม ผมทำอะไรคุณเอ็มเจ ที่ร้านสื่อรักไฟไหม้เป็นฝีมือแกใช่ไหม อย่ามาใส่ร้ายกันนะครับ คุณมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า ผมก็เพิ่งรู้ว่าร้านสื่อรักไฟไหม้จากปากของคุณนี่แหละ แกจะไม่ยอมพูดความจริงใช่ไหม คุณเอ็มเจ คิดให้ดีนะครับก่อนจะพูดอะไร เพราะคุณเองก็เหมือนยื่นขามาข้างหนึ่งแล้ว เราก็เหมือนคนลงเรือลำเดียวกัน คิดดูสิว่า ถ้าคุณนาคินรู้ว่าคุณทำอะไรและเคยร่วมมืออะไรกับผม ต่อให้คุณพูดอะไร เขาก็ไม่เชื่อคุณอีกแล้ว แก เพราะอย่างนั้นก็เกลี้ยกล่อมให้คุณนาคินเขาขายร้านนั้นซะเถอะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีร้านอาหารสื่อรักหลงเหลืออยู่แล้ว พวกเราจะได้จบเรื่องนี้ ต่างคนก็ต่างได้ผลประโยชน์วินวินทั้งคู่ ฉันจะไม่รับข้อเสนออะไรของแกอีกแล้ว เอ็มเจกดตัดสาย เขาอยากจะหาอะไรมาทุบหัวตัวเองให้สาสมกับสิ่งที่เขาทำกับนาคิน ตอนนี้แค่จะไปสู้หน้านาคินเขาก็ยังไม่กล้าทำเลย จึงทำได้แค่แอบมองนาคินอยู่ห่างๆเท่านั้น2 วันผ่านไป ข่าวร้านอาหารสื่อรักถูกไฟไหม้ ออกทีวีหลายช่อง เพราะเป็นเหตุเพลิงไหม้กลางเมือง ทางตำรวจพบหลักฐานเป็นถังน้ำมันกับไฟแช็กในที่เกิดเหตุ สันนิษฐานว่าเป็นการลอบวางเพลิง กำลังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวน นาคินกำลังยืนเหม่อมองที่ดินว่างเปล่า ที่เคยเป็นที่ตั้งของร้านอาหารสื่อรัก แทบไม่เหลืออะไรแล้ว คุณนาคิน เสียงเรียกนั้นทำให้นาคินหันไปมองก่อนจะรู้สึกคุ้นๆหน้า ผมเองครับ ทนายจากบริษัท AX ที่เคยติดต่อเรื่องซื้อที่ดินตรงนี้จากคุณ พอนาคินจำได้ก็ไม่อยากจะเสวนาด้วย คุณต้องการอะไร ผมเพิ่งเห็นข่าว เสียใจด้วยจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ เอาอย่างนี้สิครับคุณนาคิน เราไปหาที่เงียบๆคุยกันดีไหม ไม่จำเป็น ผมรู้ว่าคุณต้องการจะพูดอะไร คุณต้องการให้ผมขายที่ดินตรงนี้ให้คุณ ถ้าอย่างนั้น ต่อให้ผมตายก็ไม่ขาย กลับไปซะ ทำไมคุณถึงดื้อขนาดนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วแท้ๆ อย่ามายุ่งกับผมอีก คุณนาคิน อย่ามายุ่งกับคินนะ คุณเอ็มเจ พวกคุณทั้งสองคนรู้จักกันเหรอ เมื่อนาคินถาม ทนายคนนั้นก็หัวเราะ แม้ทำไมจะไม่รู้จักเลยครับ คนกันเองทั้งนั้น คิน ฟังฉันก่อนนะ นาคินกำลังมองหน้าเอ็มเจสลับกับทนายคนนั้นไปมา ก่อนที่ในหัวจะประติดประต่อเรื่องราวทุกอย่างได้เหมือนจิ๊กซอว์ เอ็มเจ ที่แท้นายก็ไม่เคยล้มเลิกที่จะขายร้านนี้เลย คินฟังฉันก่อน หรือว่าที่นายเข้ามาใกล้ชิดฉันทำเป็นชอบฉัน ก็เพื่อหวังให้ฉันไว้ใจนาย ให้นายได้แทงข้างหลังฉันแบบนี้ คิน เอ็มเจ ทำไมนายถึงได้ใจร้ายเลือดเย็นกับฉันขนาดนี้ แล้วที่ร้านสื่อรักไฟไหม้คงไม่ใช่เพราะนายร่วมมือกับคนพวกนี้หรอกใช่ไหม ฉันไม่รู้เรื่องนะนายคิน อุ๊ย ก็ไม่ใช่ฝีมือผมสักหน่อยครับ พวกแก อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก นาคินรีบวิ่งหนีไป เอ็มเจจะวิ่งตาม นาคินก็เรียกรถแท็กซี่กลับไปแล้ว โถ่เว้ย เอ็มเจสบถออกมา กว่าจะรู้ใจตัวเองก็สายไปแล้ว แต่เขาจะแก้ไขทุกอย่าง เขาจะต้องจับมือวางเพลิงตัวจริงและสาวไปให้ถึงไอ้ทนายกับบริษัทมันให้ได้ เขาจะต้องทำให้นาคินเชื่อใจเขาอีกครั้ง คิน ฉันจะทำให้แกเชื่อใจฉันอีกครั้งให้ได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 6 โอ้ย ตอนนี้นะมันบีบหัวใจจริงๆ สงสารก็สงสารนาคิน ส่วน MJ ถ้าไม่รีบแก้ไขสถานการณ์ นาคินจะต้องไม่ยอมยกโทษให้แน่ๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย